ามจริงๆก็ขอส่งกำลังใจก่อนว่าจริงตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางท่านผบ.ทางเราก็จะไปคุยในรายละเอียดให้เกิดความคลี่คลายให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็จริงทั้งสองฝ่ายตรงนั้นนะที่ตรงนั้นเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวไปคุย มีอะไรที่ตกลงกันได้ก็ขอให้คุยกันด้วยสันติภาพค่ะ
แล้วอยากจะบอกประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนนะคะเพราะว่าเขากำลังรอฟังจากรัฐบาลเหมือนกันนะ
นะคะ ค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็สื่อให้คนในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสื่อสารว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะจริงๆสื่อมวลชนก็ถามวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเพราะว่าก็จะได้ประชาชนได้ทราบด้วยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะแต่ที่คุยกันไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านนายกมาเรื่องยาเสพติดเนี่ย จากการที่คุณทักษิณเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดเรื่องยาเสพติดหรือประกาศสงครามกับว้าตรงนี้ค่ะท่านนายกจะ
ค่ะ
นำนโยบายตรงนี้คือนำข้อคิดเห็นตรงนี้มาสานต่อยังไงไหมคะ
ค่ะ อะไรที่เป็นข้อมูลนะคะแล้วเป็นสามารถใช้ได้เนี่ยดิฉันยินดีรับหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นจากชาวบ้านจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านไหนก็ตามที่เป็นประโยชน์ว่ายาเสพติดมาจากตรงไหนทำลายคนกลุ่มไหนอยู่ณที่ไหนเนี่ยขอให้แจ้งมาเลยนะคะยินดีตรวจสอบทั้งหมดนะคะทางตำรวจเนี่ยก็เห็นแล้วว่าที่จับได้เป็นล็อตใหญ่ๆก็ได้เบาะแสมาทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันในครั้งนี้ค่ะ โอเคครับคุณ
ท่านนายกคะได้เห็นเรื่องของศาลสหรัฐสั่งระงับเรื่องของภาษีทรัมป์หรือยังคะ
อ๋อค่ะ ค่ะเห็นแล้วค่ะ
จะมีผลยังไงกับประเทศไทยบ้างไหมคะเรื่องของภาษีหรือว่าเรื่องของการเตรียมการเจรจาก็ยังจะหน้าต่อหรือว่ายังไงคะ
คือเราก็ให้เป็นตามกระบวนการฝั่งนั้นไปเนาะว่าตกลงจะมีผลยังไงอันนี้ยังไม่ทราบว่าตกลงจะ ตัว President Trump ต้องยังไงต่ออันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ของเราต้องทำต่อของเราก็ต้องเตรียมความพร้อมต่อเพราะเราจะหยุดชะงักเลยก็คงไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ ไม่แน่ใจว่าได้รับฟังหรือเปล่าคือตอนที่ไปอยู่ที่มาเลเซียค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับทุกประเทศก็ได้คุยกันเรื่องของภาษีสหรัฐเนี่ยทุกคนก็ได้พูดเหมือนกันว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ same page อยู่เลเวลเดียวกับประเทศไทยคือว่าส่ง proposal กันไปแล้วก็รอวันที่ feedback กลับมาว่าจะนัดคุยเมื่อไหร่อันนี้คือส่วนที่ก่อนที่จะออกข่าวจะออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ช้าไปนะคะแล้วก็เราอยู่ใน process ที่รอวันที่เช่นกันทั้งหมดนะคะก็อยู่ในกรอบของ90วันเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ค่ะ
แล้ว90วันของเราที่ส่ง proposal ไปเนี่ยค่ะได้วันได้กำหนดหรือยังคะ
ยังค่ะวันยังไม่ได้ก็ต้องรอจากทางสหรัฐนัดมานะคะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยในทีมทำงานที่ไม่เป็นทางการเนี่ยยังติดต่อกันได้อยู่นะคะก็ยังได้คุยแล้วก็อัปเดตกันเรื่อยๆ
เป็นสัญญาณบวกใช่ไหมคะ
เป็นสัญญาณบวกค่ะไม่มีเรื่องลบว่าโอ๊ยแย่แล้วเขาไม่คุยไม่มีนะคะแล้วก็ตอนนั้นเคยโดนถามเรื่องวีซ่าสรุปก็ไม่ได้มีอะไรนะคะทุกคนเข้าใจกันได้ นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยขออนุญาตนะครับผู้ชาย ติดกัน
ไม่เป็นไร